สวัสดีค่ะทุกคนนัทกลับมาอีกแล้วนะคะ วันนี้นัทจะแอบมาแนะนำอีกหนึ่งบทบาทของนัทนะคะ นอกจากนัทจะเปิดบูชานะคะพ่อพิฆเนศและองค์มหาเทพทั้ง 7 แล้วนะคะ นัทยังสามารถที่จะทำนายดวงชะตาหรือการดูดวงให้ทุกคนได้ด้วยนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในการดูดวงของนัทนัทจะรับนะคะ 1 วันต่อ 5 คิวเท่านั้น ฉะนั้นต้องจองคิวล่วงหน้ากับนัทก่อนนะคะ อย่างงอนกันนะ เพราะว่าไม่ได้เล่นตัวไม่ได้ว่ายากอะไร แต่ว่านัทเป็นคนที่ดูดวงแบบเจาะลึกนะคะ ใน 45 นาทีที่นัทดูดวงนั้นนะคะ นัทต้องการให้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ทุกคนมีสมาธิในการถามและก็สามารถถามนัทได้อย่างละเอียดนะคะ ไม่อยากให้ดูแล้วผิดหวัง คือดูแล้วถามได้ทุกอย่างแล้วนัทจะหาทางออก แล้วก็หาคำตอบให้ทุกคนได้นะคะ ของนัทดูได้นะคะ จากวันเดือนปีเกิดของทุกคนและเวลาตกฟากนะคะ รวมถึงการเปิดไพ่ทาโร่ด้วยนะคะ การเปิดไพ่ทาโร่หรือไพ่ยิปซีนะคะทำให้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ บางคำถามที่เราต้องการรู้แบบเจาะลึกเจาะจริงนะคะ เจาะจง รู้ได้อย่างทันท่วงที เร็วๆนี้น่าจะมีไลฟ์นะคะ การเปิดไพ่ทาโร่ตอบคำถามฟรีด้วยนะ เดี๋ยวเรานะจัดสรรเวลาแป๊บหนึ่งนะคะ รับรองว่า มาแบบคุ้มแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรแม่นยำชัดเจนแน่นอนนะคะ วันนี้เดี๋ยวนัทขอลาไปก่อนนะคะ ใครสนใจที่จะดูดวงกับนัทนะ ติดต่อสอบถามคิวได้เลยนะคะ ใน inbox หรือใน LINE ที่กำลังจะลงข้างล่างนี้นะ สำหรับวันนี้เดี๋ยวนัทขออนุญาตไปก่อนนะคะ ถ้าใครสนใจสินค้าหรือสนใจจะบูชาพระพิฆเนศติดต่อนัทมาได้ตลอดเวลาเลยเหมือนกันนะคะ ไปแล้วค่ะวันนี้ สวัสดีค่ะ นมัสเต